จู่ๆก็มีฆาตกรรมเกิดขึ้นที่บ่อน้ำพุ โดยมีผู้ต้องสงสัยเป็นรุ่นพี่อามามิยะ เรื่องจะเป็นยังไง ไปฟังสรุปสืบลับฉบับคามาโนะฮาชิรอน คดีที่3คดีฆาตกรรมน้ำพุร้อน เบนี่โซเมะ part แรกกันเลยค่ะ จากความเดิมตอนที่แล้วเราก็จะรู้ว่าบลูเนี่ยส่งคนมาเพื่อสืบเรื่องของคามาโนะฮาชิรอน เพราะเขาเนี่ยถูกถอดถอนใบอนุญาตนักสืบไปแล้ว แต่มีข่าวลือว่าเขากลับมาทำการสืบอีกรอบ พอดูในแฟ้มเอกสารนะคะ เราก็จะเห็นว่ารอนเนี่ยมีรอยตามตัวเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เหมือนจะเป็นรอยแผลหรือว่าเป็นรอยสักเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งทางบลูเนี่ยก็ได้ส่งชายคนหนึ่งไปสืบเรื่องของรอนนะคะ โอ้โห หน้าตาตัวร้ายมากเลย และผู้บริหารของบลูยังบอกอีกว่า ถ้ารอนทำผิดกฎแล้วก็โทษสถานเดียวของรอนก็มีแต่อย่างนั้นอย่างเดียวนั่นแหละ โอ้โห อะไรเนาะ ตัดมาที่อิชิกิ เขาเนี่ยได้รับสายจากใครบางคนนะคะ แล้วก็หน้าตาแตกตื่นมากเลยแบบรีบวิ่งไปหารอนที่อยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เขาก็ตะโกนบอกรอนเลยนะคะว่ามีเรื่องฉุกเฉินแล้ว ใช่ รอนบอกว่ามีเรื่องฉุกเฉินจริงๆนั่นแหละ คือรอนไม่มีเงินจ่ายแบบซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ อาหารแมวสำคัญมาก แมวที่บ้านฉันเป็นอันตรายแล้วแหละอิชิกิ อิชิกิก็เลยต้องออกเงินให้รอนก่อนนะคะ ซึ่งเงินที่จ่ายให้เนี่ยก็เล่นเอากระเป๋าอิชิกิบางเลยทีเดียว แต่ก็ยังโชคดีนะคะที่ได้ตั๋วจับฉลากด้วย ซึ่งรอนก็ดูแบบตื่นเต้นมากเลยได้ของฟรี เขาก็บอกว่าจะหมุนเองหมุนเอง สรุปหมุนออกมาคือได้รางวัลใหญ่เลยค่ะ คือบ่อน้ำพุร้อน แต่เป็นบ่อน้ำพุร้อนสำหรับคู่รัก โอ้ยพายกันเก่งมากเลย ทีแรกรอนก็บอกว่าจะไปคนเดียว2ครั้งเลยนะคะ แต่พนักงานบอกว่าไม่ได้มันระบุเอาไว้แล้วว่ามันต้องไปวันเนี้ย2คน เท่านั้นขายต่อก็ไม่ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าตั๋วจะโดนยกเลิก รอนก็เลยบอกอ่ะงั้นเอาอิชิกิไปด้วยแล้วกัน สรุปทั้ง2คนก็ไปด้วยกันนะคะ ชายที่มาจากบลูเนี่ยเขาก็เดินผ่าน2คนนี้ไป เขาก็แบบซอมเบิงอยู่ว่าแบบเฮ้ย2คนนี้แม่งจะไปออนเซ็นกันใช่ไหม ได้ฉันมีแผนแล้ว ระหว่างที่เดินทางไปแท็กซี่ก็ชวนคุยว่าโอ้พวกคุณนี่โชคดีนะมาออนเซ็นเวลานี้เพราะว่าใบไม้ผลัดสีเป็นสีแดงพอดีออนเซ็นสีชาติเดือนใหญ่เนี่ยสวยมากเลยนะ และที่ได้ชื่อว่าออนเซ็นสีชาติเนี่ยก็เพราะว่าเวลาแช่ออนเซ็นแล้วมีใบไม้เนี่ยเป็นสีแดงนะคะ เขาก็เลยตั้งชื่อแบบนี้ ซึ่งรอนก็ขัดขึ้นมาว่าอ๋อพวกเราไม่ได้ตั๋วของเรือนใหญ่ฮะ พวกเราได้ตั๋วของเรือนเล็ก โอ้โห หน้าแท็กซี่ดีซี่ไปเลยนะคะ พอเขาพาพวกรอนมาที่ออนเซ็นสีชาติเรือนเล็ก เฮียแกก็รีบบินรถหนีเลยค่ะ ไม่รู้เป็นอะไร แต่ว่าดูจากสภาพนี่ค่อนข้างจะรู้ว่าเฮียแกน่าจะกลัวนะคะ เพราะว่าออนเซ็นนี่โคตรโทรมเลยแบบ ทุกอย่างแบบเก่าไปหมด แต่ว่าก็ยังดีนะคะที่มีพนักงานออกมาต้อนรับยิ้มแย้ม และที่สำคัญคือพี่หัวม่วงของเราก็มาด้วยค่ะ แกมาเป็นพนักงานออนเซ็นเมื่อไหร่เนี่ย แล้วเขาก็ทักอิชิกิขึ้นมาว่าลำบากหน่อยนะครับคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจอิชิกิก็งงนะคะว่าเขารู้ได้ยังไงว่าอิชิกิเป็นตำรวจหัวม่วงก็เลยบอกอิชิกิว่าอ้าวก็คุณใส่รองเท้าหนังนี่ครับแถมรองเท้าหนังข้างหน้าเนี่ยก็มีรอยสึกด้วยแสดงว่าเกิดจากการวิ่งอาชีพที่ใส่รองเท้าหนังแล้วต้องวิ่งเนี่ยก็มีแต่ตำรวจเท่านั้นแหละแต่รอนก็บอกว่าไม่เกี่ยวนะคะเพราะว่านักข่าวก็ใส่รองเท้าหนังแล้วก็วิ่งเหมือนกันที่หัวม่วงรู้นี่อาจจะเป็นเพราะว่าดอนเนี่ยเขียนล้ออิชิกิตอนลงทะเบียนนะคะว่าอิชิกิเป็นตำรวจโอ้โหโดนจับได้ซะละ แต่หลังจากนั้นนะคะหัวม่วงก็อธิบายให้ฟังว่าเวลาในออนเซ็นนี่เป็นยังไงการแช่น้ำพุร้อนเราจะเปิดกี่โมงแล้วก็เวลาอาหารกี่โมงนะคะเพราะว่ามีคนพักอยู่ที่เนี่ยรวมพวกอิชิกิแล้วก็4กลุ่มซึ่งพอรอนกับอิชิกิเข้าไปพักเนี่ยหัวม่วงนี่ก็คือแบบหน้าตาชั่วร้ายมากเลย หลังจากนั้นรอนกับอิชิกิก็ไปแช่ออนเซ็นระหว่างที่แช่อยู่เนี่ยรอนก็บอกว่าจริงๆแล้วก็มีเรื่องเล่าตำนานเกี่ยวกับออนเซ็นสีชาติอยู่นะ ซึ่งรอนก็อ่านมาจากแผ่นพับอีกที ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสมัยก่อนมีน้ำท่วมหลากนะคะบ้านก็เลยใช้ชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งเป็นเครื่องสังเวยและหลังจากนั้นน้ำก็หายท่วมจริงๆนั่นแหละค่ะแต่สีของน้ำกลายเป็นสีแดงไปเลย คุยไปคุยมาอิชิกิก็เห็นรอยสักสีแดงที่คอของรอนนะคะก็ถามว่ารอยสักนี้มันเป็นอะไรหรอรอนก็บอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่รอยสักมันเป็นรอยแผลแต่ก่อนเนี่ยเขาบาดเจ็บหลายจุดเลยนะมันก็เลยกลายเป็นแผลเป็นแต่แผลเป็นเนี่ยมันก็เหมือนเลข6ซึ่งมันก็ไปคล้องจองกับวันเกิดของเขานะคะ พอตกเย็นพวกเขาก็มาที่ห้องอาหารซึ่งเจ้ารอนของเราเนี่ยก็สั่งข้าวหน้าราด brown sugar โอ้โหแกกินเข้าไปได้ยังไงวะ ดูเหมือนว่ารอนจะชอบ brown sugar มากๆเลยนะรอนบอกว่า brown sugar เนี่ยเป็นพลังงานสมองของเขาเลยนะส่วนงาดำเนี่ยแก้เรื่องเลือดจางของเขา คนปกติเขากินกันเหรอดูอีโตข้างๆสิอาหารหรูหราของคู่สามีภรรยาคู่นั้นน่ะและอีกโต๊ะหนึ่งนะคะก็เป็นผู้หญิงผมเหลืองที่มีหน้ากระ ดอนบอกว่าตามที่พนักงานบอกนี่จริงๆแล้วต้องมีแขกอีกกลุ่มนึงนะคะแต่ว่า5คนเนี่ยก็เล่นเกมได้เนาะก่อนที่เขาจะเอา Game of Life นะคะบักเอฟเลยออกมาอิชิกิก็ตกใจนี่ฉันแบกสิ่งนี้มาทั้งวันเลยเหรอฮะ จริงๆแล้วออนเซ็นเนี่ยต้องคู่กับปิงปองต่างหากก่อนที่อิชิกิจะพาดอนไปที่ห้องปิงปองนะคะซึ่งสภาพโทรมมากเลยคือแบบหน้าต่างขาดนู่นนี่นั่น แล้วรอนก็ได้ไปพบกับภาพของตำนานที่รอนได้อ่านมานะคะคือภาพของผู้หญิงที่ถูกสังเวยไปกับน้ำท่วมนั่นเองแล้วก่อนที่รอนกับอิชิกิจะเริ่มเกมกันรอนก็เหลี่ยมนะคะว่า ถ้าใครแพ้ต้องเป็นทาสของคนชนะก่อนที่จะรีบตีอะค่ะป้าบใส่อิชิกิอิชิกิก็ไม่ทันตั้งตัวไงคะลูกปิงปองก็เลยกระดอนออกนอกหน้าต่างไปเลยค่ะอ้าวแกแพ้แกเป็นทาสฉันนะเร็วเกิน เพราะงั้นรอนกับอิชิกิก็เลยต้องเดินไปเก็บลูกปิงปองที่อยู่ข้างนอกนะคะซึ่งโอ้ยอากาศหนาวมากเลยแต่รอนก็ไม่ไหวบอกว่าเนี่ยนายเป็นทาสฉันแล้วนายต้องเอาคดีจากสน.ที่ไขมาได้อะเอามาให้ฉันให้หมดเลยนะโอ้ยจะบ้าหรือไง แต่เพราะหนาวมากๆนะคะ ทั้งสองคนก็เลยกลับไปแช่ออนเซ็นอีกรอบ แช่ไปแช่มาก็เหมือนมีผู้หญิงคนนึงอะค่ะ เดินพึมพำพึมพำเข้ามาในห้อง ว่าแบบงานหนักมากเลย แต่ยังไงฉันก็ต้องได้เก้าอี้ผู้กำกับให้ได้ โอ้โอ แล้วคนที่เดินเข้ามาพร้อมร่างเปลือยเปล่านะคะ ก็คือรุ่นพี่อามามิยะของเรานั่นเอง ทุกคนก็เหวออย่างแรงนะคะ หน้าแดงกันไปหมด หลังจากนั้นทุกคนก็มาที่ห้องอาหาร รุ่นพี่อามามิยะนี่เมาหมดสภาพเลยนะคะ การลบไม่ได้ช่วยให้ลืม รู้สึกว่านางจะหดหู่อย่างแรงเลย รุ่นพี่อามามิยะก็ถามอิชิกินะคะ ว่าพวกนายไปทำอะไรในห้องน้ำหญิงคะ ซึ่ง อิชิกิเราก็บอกว่ารุ่นพี่อามามิยะครับ นั่นมันเป็นห้องน้ำชายนะครับ ซึ่งหล่อนก็ยืนยันนะคะ ว่ามันเป็นห้องน้ำชายจริงๆ รุ่นพี่อามามิยะก็เครียดหนักกว่าเดิมเลยค่ะ กลัวว่าแบบรอนของเราเนี่ย ท่านคาโมโอะซามะเนี่ยจะแบบมองฉันเป็นผู้หญิงโรคจิตหรือเปล่า ตอนนั้นเองสามีภรรยาโต๊ะข้างๆก็มีปากเสียงขึ้นมา ถึงขั้นคุณภรรยานี่ขอหย่าเลยนะคะ แต่จู่ๆรุ่นพี่อามามิยะก็ร้องไห้ออกมาแล้วก็บอกว่าอย่าเลิกกันเลยนะคะ โอ้ยน่ารักจังเลยไอ้เต้าทำไมรุ่นพี่น่ารักได้ขนาดนี้นะ แต่พอรู้สึกขายหน้ามากนะคะ รุ่นพี่ก็เลยขอตัวไปนอนก่อน พอคุณภรรยาตั้งสติได้เธอก็รีบขอโทษคุณสามีนะคะ เธอบอกว่าช่วงนี้ใจร้อนไปหน่อย คุณสามีก็เลยบอกว่าให้เธอเนี่ยไม่ลองไปแช่น้ำพุร้อนล่ะ จะได้ใจเย็นลง คุณภรรยาก็เลยขอแยกตัวไปแช่น้ำพุร้อนนะคะ พอเห็นทุกคนว่างเท่านั้นแหละ รอนของเราก็หยิบเกมออฟไลน์มาอีกรอบนะคะ แล้วก็บอกว่าทุกคนมาเล่นเกมกันเถอะ ซึ่งในห้องก็ประกอบด้วยดอน อิชิกิ คุณสามี แล้วก็ผู้หญิงที่มีกระที่หน้านะคะ ซึ่งทุกคนก็เล่นเล่นกันถึงตี 2อะไรค่ะ เจ้าผมม่วงของเราก็จับเวลาอยู่เลยนะคะว่าเล่นถึงตรงไหนเนี่ย แต่พอเล่นเสร็จปุ๊บ ดอนของเราเนี่ยคือแพ้ราบคาบเลยค่ะ สงสารรอน นี่แกเป็นนักสืบอันดับหนึ่งจริงๆหรอทำไมแกแพ้เกมเศรษฐีได้ที่โหลแบบนี้ แล้วพอทุกคนแยกย้ายกลับห้องไปนะคะ หัวม่วงเราก็เริ่มแสยะยิ้ม เหมือนพี่แกจะมีแผนการชั่วร้ายยังไงก็ไม่รู้ เช้าวันรุ่งขึ้นก็มีเสียงกรี๊ดจากพนักงานหญิงคนหนึ่ง เพราะว่าพบศพคุณภรรยาในสระน้ำที่เต็มไปด้วยใบไม้สีแดงเต็มสระเลย ซึ่งสภาพของศพนี้ก็คือนอนเปลือยอยู่ในบ่อน้ำนะคะ รุ่นพี่อามามิยะก็แสดงตัวว่าตัวเองเป็นตำรวจก่อนที่จะเข้าไปดูศพ เธอบอกว่าศพเนี่ยแข็งแล้ว แสดงว่าเธอน่าจะตายนานแล้วแหละ ฝ่ายเจ้ารอนเนี่ยก็โน้มไปคุยกับศพซะใกล้เลย โอ๊ยตกใจหมด รอนบอกว่าไม่มีบาดแผลนะคะ แสดงว่าไม่ใช่คดีธรรมดาแน่ๆ ขณะที่ผู้หญิงหน้ากากก็บอกว่ามีใบไม้สีแดงด้วยเหมือนในตำนานเป๊ะๆเลย หรือจะเป็นวิญญาณอาฆาต แต่รอนก็บอกนะคะว่าจริงๆแล้วผู้ตรวจอิจิกิก็สงสัยว่ามันอาจจะเป็นฝีมือมนุษย์มากกว่า อิชิกิเลยถามพนักงานขึ้นมาว่าเมื่อคืนนี่มีใครเห็นหรือว่าได้ยินอะไรผิดปกติไหมแต่ว่าคนที่เข้าเวรเมื่อคืนก็มีแต่พี่หัวม่วงคนเดียวเท่านั้นนะคะซึ่งเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยดูทุกคนจนถึงกลับห้องตลอดเลยซึ่งคนที่ไม่มีพยานที่อยู่เนี่ยก็มีแต่อามามิยะเท่านั้นหญิงตกกะก็เห็นด้วยนะคะแต่รอนบอกว่าคงไม่ใช่อามามิยะคุงหรอกเธอน่ะสร้างสถานการณ์อย่างนี้ไม่ได้แน่นอนคนร้ายต้องเป็นคนอื่นแน่ๆถึงหลักฐานจะไม่ชัดเจนแต่ผมจะพิสูจน์ได้เห็นเองอ้าวเข้าล็อกหัวม่วงแล้วไงคะเรื่องราวจะเป็นยังไงดอนของฉันจะรอดไหมเนี่ยแล้วใครกันแน่ที่เป็นคนร้ายติดตามได้ในตอนหน้านะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Animight Cutsle และช่องใน Cutslight Family ด้วยนะคะวันนี้ Anime Cutsle ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ